เฮ้ยเหมือนดังข้างหน้าว่ะเหมือนดังกุ๊กข้างหน้าว่ะการติดตั้งนั้นสำคัญมากถ้าเกิดติดตั้งไม่ดี มันก็อาจจะทำให้โช้คมีปัญหาได้โช้คตายแน่นอนแล้วก็ยางหุ้มเพลาครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Lancer EX นะครับผมจริงๆ Lancer EX เนี่ยรถลูกค้ามาเปลี่ยนหลายคันแล้วแต่ว่าคันนี้จะขอถ่ายไว้เนื่องจากว่าโช้คเดิมเขาเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวแบรนด์หนึ่งใส่มาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับแล้วเขาก็อยากจะเปลี่ยนโช้คใหม่ซึ่งโจทย์ตอนณวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากได้ขับซิ่งๆนะครับลูกค้าไปเปลี่ยนมาแต่ณวันนี้เนี่ยความต้องการลูกค้าเปลี่ยนไปลูกค้าบอกว่าอยากได้โช้คที่ยังพอซิ่งได้อยู่แต่อยากได้ความนุ่มนวลเป็นหลักแล้วก็งบราคาอยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน 20,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงประมาณไม่เกิน 20,000 เนี่ยจากที่สัมผัสมาเราก็เลยแนะนำครับ Silver Neomax Prime ตัวนี้ให้ลูกค้าแล้ว เดี๋ยวจะไปดูกันว่า Silver Neomax Prime นั้นนิ่มขนาดไหนตอบโจทย์ลูกค้าไหมนะครับหลังจากการติดตั้งปึ๊บขึ้นลูกระนาด อุ้ย อุ้ยเหมือนดังข้างหน้าว่ะเหมือนดังกุ๊กข้างหน้าว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโช้คเดิมเขาเสื่อมสภาพมาแล้วก็ได้ เนี่ย อันนี้เป็นถนนออฟโรดที่เราลองกัน เมื่อกี้เราลองขึ้นลูกระนาดดู พอจังหวะที่ขึ้นลูกระนาดอะรู้สึกเลยว่าโช้คมันแข็งแล้วก็จังหวะลงอะมันเต้นคืออันนี้อาจจะเกิดได้หลายอย่างเพราะว่าโช้คมันใช้มานานแล้วมันอาจจะเสื่อมสภาพมันไม่สามารถจะเหมือนสปริงมันทำงานอย่างเดียวแล้วอะแล้วก็ประกอบกับโช้คมันแข็งด้วยสปริงมันแข็งด้วยมันก็เลยยิ่งเด้งเลยเมื่อกี้เห็นชัดแล้วคือปกติเวลารถถ้าโช้คปกติอะเวลาขึ้นลูกนาดปุ๊บตอนลงอะมันต้องฮึบ แต่เมื่อกี้มันฮึบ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  ใช่ไหมล่ะ แบบนี้ก็คืออาการเนี่ยโช้คเสียแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญของเดิมแข็งแล้วก็ศูนย์ไม่ค่อยตรง เดี๋ยวพอเราติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะไปลองกับลูกค้าแล้วเดี๋ยวจะถาม feeling ลูกค้าว่า feeling ที่เซ็ต โดยเรานี่ต้องโฆษณาเรามา Silver Neomax Prime ไม่ใช่ของมันดีอยู่แล้วแต่ว่าการเซตนั้นสำคัญกว่าของดีถูกป่ะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเซตให้แบบนุ่มที่สุดแล้วก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปลองกับเจ้า Silver Neomax Prime ว่าการเซตสูตรของเราที่นุ่มที่สุดนั้นกับหันซ้ายหันขวานี่ไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่ใช่ล็อกกล้องนะรถจะชนคือจะให้ลูกค้าดูเลยว่าการติดตั้งนั้นสำคัญมากถ้าเกิดติดตั้งไม่ดี มันก็อาจจะทำให้โช้คมีปัญหาได้ตอนนี้ครับเราลองเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นช่องและตรวจเช็คช่วงล่างอีกครั้งและทำการเปลี่ยนโช้คอัพครับเดี๋ยวไปดูกัน คันนี้ครับไปลองแล้วมีโช้คตายแน่นอนแล้วก็พอยกช่วงล่างเช็คครับเจอเพลาเสียไม่ใช่เพลาเด็ยางหุ้มเพลาครับเราเปลี่ยนยางหุ้มเพลาไปแล้วนี่มาดูตรงนี้มาดูใกล้ๆกันข้างในมันจะมีคราบจาระบีอยู่นู่นข้างในตัวนู่นตัวลึกๆสุดตอนแรกจาระบีกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยเพราะว่ายางหุ้มเพลามันขาดนะครับเนี่ยคือข้อดีของการที่เอารถมาทำกับเรานะเราจะเช็คให้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือจุดต่างๆเราเช็คให้หมดนะครับ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need
ตอนนี้เราติดตั้งโช้คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ตั้งศูนย์อยากให้ดูว่าเราตั้งศูนย์นะครับตามสเปค Lancer EX แต่คันนี้ถามว่าทำไม caster มันเป็นแบบนี้จะบอกว่าคันนี้คอม้าเขาเป็น Evo 10 เพราะฉะนั้น caster มันก็เลยเพี้ยนนึกออกว่าแต่ศูนย์ทุกอย่างเราจัดเป๊ะให้หมดแล้วหลังเราก็เป๊ะหมดเรียบร้อยแล้วเข้าเกณฑ์หมดนะครับโดยใช้สเปค Lancer EX แต่ด้านหน้าเราอ้างอิงจากสเปค Evo 10 caster มันก็เลยจะออกมาแบบนี้อยากจะบอกว่าเรามีสเปคทุกรุ่นนะครับให้สำหรับทุกๆคนมาใช้บริการกับเราครับใครมีรุ่นไหนและคิดว่าเราไม่มีคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะดูให้ว่ามีไม่มีแต่ผมว่ารู้สึกแล้วล่ะแค่ขับมาก็รู้สึกแล้วครับ
เออนิ่มนิ่มกว่าเดิมเยอะ
แต่นี่ผมเซตแบบ firm ให้นะครับข้างหน้านิ่มได้กว่านี้อีกจริงแล้ว
แฟนไม่บ่นแน่อย่างเงี้ยบอกเลยต่างเยอะ ผมบอกเลย ของผมอันเดิมฮะ
ครับ
พี่ก็น่าจะรู้อยู่ตอนแรกเอาขับไป
โอ้ผมไปลองผมรู้เลย happy เลยนะพี่
ใช่โอ้แฟน คือถ้าต่างจังหวัดนะพี่
ครับ
คันนี้ไม่ให้เอาไปไม่ให้เอาไป
ไม่ได้เลย คราวนี้พอได้แล้วนะ
ขานั่งไม่หลับไม่ได้
คราวนี้พอได้แล้วนะพี่นะเนี่ยหลุมท่อปุ๊บเนี่ยคือถามว่ามันยังมี
ใช่
feeling ไหมมีแต่มันไม่ได้แบบเหมือนกระดานมันยังแบบ
อ่า ไม่ใช่แบบเฮ้ยตึ๊ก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 เนี้ยของผมอ่ะ
ผมพี่ขับพี่ก็รู้แล้วล่ะว่ามันแบบต่าง
อันนี้เรา happy แล้วแหละ
แต่ถ้าพี่ สมมติว่าขับไปใช่ไหมครับแล้วยังไม่ถูกใจผมมีปรับให้อีก3ครั้งฟรี
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอให้มัน
ครับผม
setting อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมลองจับ
คือจะให้สูงต่ำหรือจะปรับระดับก็ให้มาเข้ามาได้เลยแจ้งได้เลยเพราะว่า คนเราบางทีพอไปใช้จริงๆแล้วเอ๊ะ มันมีอีกนิดนึง
มันอีกนิดใช่ไหม
ใช่ครับนุ่มเนี่ยพี่ผ่านรอยต่อถนนเนี่ย
เออไม่มีรอยผมคันเดิมไม่ต้องห่วง
<laughs> เก็บทุกเม็ด
เก็บทุกก็
อันนี้แฟนน่าจะ happy พี่ คราวนี้แฟนนั่งด้วยสบายใจแล้ว
ผมว่า happy เลย
<laughs> เดี๋ยวพี่เข้าซอยนี้หน่อยขอผมพาไปลองรุ่นหน้าหน่อยเพราะว่าตอนผมไปลองรุ่นหน้าจะชัดมาก
ซอยที่โอเค
เข้าซอยขวานี่ครับซอยลิงเนี่ยครับ
หาเรื่อง
โอ้ ต่อโอ้คนผมยังไม่ได้มาลองตอนรอบแรกเพราะผมไปลองศูนย์ให้พี่
โอ้
พอรอบแรกอะผมขึ้นปุ๊บนะมันแบวแบวแบวแบบ
ดึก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 
เนี่ยพี่
แบบเด้งเด้ง
ข้างหลังนี่แบบ
เอออันนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะ ผมเวลาจ้ำอ่ะมัน
ครับ
ตึ๊บตึ๊บ
ใช่แล้วมันมีเสียงเหมือนโช้คดังด้วยนะแบบพอมันดังเพราะโช้คด้วย
ไม่ใช่อย่างนี้ มันเหมือนกระดานอ่ะ เออมันจะอึ๊กแอ๊กอึ๊กแอ๊ก
เนี่ยปุ๊บลงมันต้องหยุดเนี่ยต้องหยุดเลยคือลงครั้งเดียวมันต้องหยุดแล้ว
เออ
โช้คมันต้องแบบนี้พี่มันไม่งั้นมันไม่ออกมารับแรงกระแทกอ่ะ รถไปแล้วรถไปแล้ว
ไม่ทันลูกค้า
ไม่ทันไม่ทันลูกค้าบอกว่าโอเค confirm ใช้ดียังไงฝากไว้ด้วยครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องการติดตั้งโช้คหรือมีปัญหาเรื่องช่วงล่างหรือเรื่องยางคอมเมนต์เข้ามาถามเราติดต่อได้เรายินดีให้คำปรึกษายินดีตอบเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ